ข้อแตกต่างระหว่างคำว่าการดลและแรงดล คำจากสมการ นะฮะ F คูณ T เท่ากับ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู เราเรียก เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม เรียกตัวนี้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม แต่ เราเรียก F คูณ T ตัวนี้เรียกว่าการดล ดังนั้น F คูณ T เรียกว่าการดล จะมีค่าเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการจะหาคำว่าการดลเราอาจจะใช้เอาค่าของ F คูณ T ก็ได้ หรือ การดลอาจจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู ก็ได้เหมือนกัน ถ้าโจทย์ต้องการจะถามคำว่าแรงดล นะฮะถ้าโจทย์ต้องการจะถามแรงดล นักเรียนก็เอา T มาหาร เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู ก็จะได้ค่าตัว F ตัวเดียวเรียกลักษณะแบบนี้ว่าแรงดล นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างคำว่าการดลกับแรงดล